คนวันพุธกลางวันค่ะ ในช่วงเจ็ดวันข้างหน้านี้จะเจอเจอเรื่องอะไรบ้างคะหยิบไพ่สามใบค่ะ ใบแรกค่ะ สิบถ้วยค่ะ ใบที่สองค่ะ เด็กถือถ้วยค่ะ ใบที่สามค่ะ Justice ค่ะ คนที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ ครอบครัวของคุณนะคะ จะคอยดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีนะคะ บางคนก็อาจจะหมายถึงการที่ได้เริ่มต้นสร้างครอบครัวใหม่ๆก็ได้นะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ บางคนนะคะอาจมีโอกาสนะคะที่จะได้ ลูกไว้เชยชมนะคะ แต่ บางคนก็จะหมายถึง เด็กที่เป็นกุมารกุมารีที่คุณเลี้ยงเอาไว้ก็ได้นะคะ ซึ่งนำผลดีมาสู่ตัวคุณเองนะคะทำให้คุณได้รับความสุขที่คุณ ไม่คาดคิดมาก่อนค่ะ สิ่งใดก็ตามนะคะที่คุณตัดสินใจนะคะ ขอให้คุณคำนึงถึง ความถูกต้องนะคะ แล้ว สิ่งที่คุณทำนั้นนะคะ จะประสบความสำเร็จแล้วก็ส่งผลดีต่อตัวคุณอย่างแน่นอนค่ะ ก็ขอให้ คนที่เกิดวันพุธกลางวันทุกคนโชคดีกันนะคะ ถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ